ก็ในหน้าร้านค้าเนี่ยจะมีขายเนาะทุกซีซั่นเลยในทุกๆสองซีซั่นเนี่ยมันจะเปลี่ยนคอสไปเรื่อยๆฮะตอนนี้ก็จะเป็นซีซั่นสุดท้ายที่ ดี เค จะวางขายแล้วนะแต่ถ้าหมดตรงนี้ไปแล้วไม่ใช่ว่าซื้อไม่ได้แล้วนะไอคอสเนี้ยมันจะย้ายไปอยู่ใน Special League แทนในตรงแปลงร่างตรงนี้เลยอ่านี่ก็จะเป็นคอร์สเก่าที่เคยมีมาทั้งหมดแต้มใน Special League เนี่ยมันหาค่อนข้างยากฮะเพราะงั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ควรจะแลกตั้งแต่ตอนอยู่ World Arena เลยเนาะมาครับเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูเลยนะว่าตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งถึงยี่สิบห้าเนี่ยมีตัวอะไรบ้าง ก็มีมาทั้งหมด ยี่สิบห้า ซีซั่นแล้วนะ ถ้าเกมมันเรียงคอร์สไปเรื่อยๆเนี่ยตัวถัดไปก็จะเป็นมังกรนะฮะที่เหลือเนี่ยก็คงจะอีกยาวๆเลยนะกว่าจะซื้อได้เพื่อการวางแผนที่ดีขึ้นไปอีกขั้นเดี๋ยวจะพาไปดูกันนะฮะว่าแต่ละตัวเนี่ยแอนิเมชันเป็นยังไงสวยถูกใจไหมอีฟริตก็จะเป็นร่างนี้นะฮะนี่อืมก็สวยงามอืมก็ดูก็โอเคซิกวอลกับ RTA นี่คุณภาพต่างกันมากนี่เป็นโฮมุนเออก็โอเคนะแต่มีเพียงคอร์สเดียวเลยนะคือเลือกดูคอร์สอื่นไม่ได้เลยก็ใส่ชุดสุดเท่ นะอืมโฮมุนวาไคลี่นะร่างที่เป็น RTA ก็คือร่างนี้ใช้ได้นะฮะนี่ ก็ส่วนตัวผมก็แลกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคือร่างธาตุไฟนั่นเอง โคตรสวยออกแนวเป็นกันดั้มสาวแพนด้าร่างที่เป็น RTA ก็คือร่างแรกเลยนะอืมแบบมีตุ่มๆเต็มเลยนะร่างที่คนเด่นๆใช้ก็จะเป็นธาตุแสงหรือเปล่านะผมว่าก็คุ้มค่ากับการแลกนะเพราะว่าคุณภาพมันก็โอเคอะต่อไปพัดนะพัดร่างที่เป็น RTA ก็คือร่างนี้นะส่วนตัวผมโอเคนะมันคอนเซปต์ได้แล้วก็แบบสวยด้วยเหมือนผมจะปลดล็อกธาตุน้ำมานะฮะไม่รู้ทำทำไมพาราดินเป็นตัวละครที่คนมีกันอยู่แล้วคือธาตุแสงเนาะอันนี้ผมก็ปลดล็อกมาแล้วนะปิดหน้าปิดตาตัวละครที่มันเป็น RTA ซีซั่นแรกๆเนี่ยเมื่อมาเปรียบเทียบกับไอซีซีซั่นล่าสุดนี่คุณภาพมันโคตรต่างกันเลยนะ โอ้โหอันนี้คืออะไรเนี่ยทำไมมันต่างกันขนาดนี้ฟินิกแต่ละร่างเนี่ยแทบไม่ต่างกันเลยนะส่วนตัวนะแลกธาตุลมมาใช้ได้ออร่ามันเข้มเกินนะบิสม้องเป็นตัวที่ผมแลกธาตุน้ำมานะฮะจะเห็นได้ว่าปลดล็อกสำเร็จแล้วแต่ผมยังไม่มีตัวนะครับทำทำไม เออเอาจริงมันสวยเอ้ยมันเท่นะคือเท่ใช้ได้เลยอ่ะคือค่อนข้างชอบมากแต่ติดที่ผมไม่ค่อยมีบิสม้องสักเท่าไหร่นะมีแค่บิสม้องลมซึ่งผมมีคอร์สอื่นแล้วก็เลยไม่ได้แลกธาตุลมมานะก็เลยเลือกแลกธาตุอื่นแล้วก็ลุ้นเอาว่าในอนาคตผมจะเปิดได้ ดี เค หรือดากอนไนท์นะโอ้โหเท่มากผมแลกมาแล้วนะยังไม่รู้ว่าจะเลือกท่าอะไรดีหรือเผลอๆผมจะซื้อทั้งสามชิ้นเลยอ่ะค่อนข้างดูดีนะฮะ ธาตุน้ำ ดูแอนิเมชันนั้นสิปุ๊บ พึง มันเท่จัดแสงแล้วก็มืด ดูไว้แต่คงเปิดไม่ได้หรอกต่อไปคือมังกือเอ้ยมังกร ร่างที่เป็น RTA จะเป็นร่างนี้นะฮะโอ้โห คือดำเมี่ยมมาเลยนะโอ้ดูแล้วโคตรพรีเมียมก็เป็นร่างที่แบบดูหรูหราอลังการนะอูฟูดูเป็นสีทองดีนะ พัง ใช้ได้เลยนะอืมธาตุน้ำแล้วก็ธาตุนี้อืม คือมังกรเนี่ยสามร่างสามสไตล์เลยนะคือรู้สึกไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่เออในแง่ออกแบบแล้วคือโอเคเลยอะต่อไปคิเมร่าอ่าคิเมร่ามีสองร่างนะแต่ให้ดูร่างแรกก่อนร่างแรกคือร่างนี้คือมันก็ดูดีนะแต่เมื่อเปรียบเทียบกับไอ้ร่างจุจ่อโอ้ <laughs> ร่างสองนี่คือผมนึกถึงเอ็กโซเดียเลยอะเออแบบโอ้โหมันอะไรจะขนาดนั้นเออและสีดำนี่คือแบบดูแบบน่ากลัวมากอะร่างแรกก่อนเออร่างสองอย่าพึ่งแต่พอกดเปลี่ยนตัวมันก็จะมาร่างแรกสุดท้ายก็เห็นร่างแรกอยู่ดีนะ <laughs> ไม่ตายอ่านี่เป็นร่างแรกแล้วเป็น ไคมีด้าหลากเขาหลากสไตล์นะแต่ละร่างนี้เขาไม่เหมือนกันเลยนะดูจากนี้ดูก็อีกสามซีซั่นก็จะมีให้แลกแล้วแต่ร่างนี้อีกนานกว่าจะได้นะล่มอ่าร่างใน RTA จะเป็นร่างนี้ นะปุ๊บ นี่ น่ารักคือชอบนะใช้ได้เลย มีตัวละครอยู่ข้างล่างซ้ายด้วยนะแล้วก็เป็นร่มด้วยเป็นร่มจริงๆคนเรียกร่มก็เอาเป็นร่มให้เลยนะดีจังร่างอื่นจะไม่ใช่ร่มเนาะเออจะมีแค่ร่างแรกกับไอ้ร่างนี้ที่เป็นร่มเท่านั้นน้องตาบอดด้วยไม่รู้ไปโดนอะไรมาแต่ส่วนตัวซื้อร่างแรกมาแล้วนะชอบร่างแรกมากไปแฟรี่คิง ร่างที่เป็น RTA จะเป็นร่างนี้นะฮะ มาเป็นชายชาตรีพ่อหนุ่มมาดแมนข้างหลังดูดีจังเนาะแบบเป็นปีกสยายต่อไปจินร่างที่เป็น RTA คือร่างนี้เป็นร่างที่คงคอนเซปต์ที่สุดแล้วฮะคือดูเป็นราชินีทะเลทรายดีอะเป็นฟาโรห์เลยอะเออขณะที่ร่างอื่นนี่คือแบบจินตลา <laughs> ร่างอื่นคือแม่นางสุดสวยนะ ร่างนี้คือมาออกแนวฟาโรห์จริงจังมากดูดีอะเออใช้ได้เลยนะใครแบบมีอยู่แล้วเนี่ยก็อย่าลืมซื้อกัน เอ้ยยังซื้อไม่ได้ดิอีกนานเลย จะบ้าจะไปซื้อได้ยังไง ต้องรออีกนานมากอ่ะเป็นปีแน่นอนฮะสำหรับพวกคอร์สหลังๆเนี่ยแต่ดูดูไว้ก่อนนะเผื่อในอนาคตมาถึงแล้วเนี่ยจะได้แบบตัดสินใจได้ถูกต้องนะ ต่อไป Sea Emperor ก็คือเป็นคุณลุงคุณลุงอันนี้มาแปลกมาก <laughs> เด็กน้อยเลย อ้าวร่าง RTA จะเป็นร่างนี้เนาะอืมดูไม่ค่อยต่างจากร่างแรกเท่าไหร่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> อาจจะเป็นแอนิเมชันเท่มั้งแต่ถ้าเป็นผมคงไม่แลกมั้งเนี่ยทำไมรู้สึกคล้ายๆเดิมเลยวะคิดไปเองมั้งเนี่ยอ่ามีปลาเนี่ยปลาวาฬต่อไปเป็นโพล่าควีนโพล่าควีนร่างที่เป็น RTA คือร่างนี้นะฮะ อืมคนอื่นก็คือแบบอ่าป้า <laughs> เป็นเจ๊นะมาเป็นสาวน้อยอยู่ร่างเดียวเลยถ้าใครที่ชอบแบบโลลิเนี่ยไม่พลาดกันแน่นอนโพล่าไฟอ่ะโพล่าลมร่างที่โหดที่สุดใช่ไหม อืม หืม ดูดีมากนะ ร่างโลลีเนี่ยยังไงก็ดีหมดนะ <laughs> แย่แล้วไม่ได้แล้ว ต่อไปมังกี้คิงเท่มากคือแบบจะเท่ไปไหน ตอนแรกนะครับผมซื้อร่างนี้มาที่เป็นธาตุน้ำอ่ะผมซื้อร่างนี้มาคือคือคิดว่าดีสุดแล้ว คือคงเขาคงทำเท่กว่านี้ไม่ได้แล้วฮะคือแบบโคตรเท่ทรงผมเอ่ยสีเอ่ยมาดูร่าง RTA อย่างกระโซนิกสวยมากโคตรอยากได้เลยฮะดูแอนิเมชันนั่นสิ คือแบบอะไรมันจะแบบอลังการขนาดนั้นอยากได้มากอะลิงสำหรับลิงเนี่ยดูดีทุกร่างเลยอะอย่างปัจจุบันอาจจะเลือกธาตุไฟนะติด meta อยู่เนาะแต่ธาตุน้ำนี่คือแบบมาเป็นสงกรานต์เลยอะธาตุลมก็ดูดี ไหนดูแสงดิโอ้โห ธาตุมืดก็ดูดีอืมต่อไปเดมอนอันนี้มาเห็นร่างซีกวอลไหนดูร่างปกติดินี่ร่าง RTA ไม่แย่นะฮะอันนี้เป็นยุคหลังๆแล้วมั้งก็จะเป็นคอนเซปต์แบบโอนิมูชะใช่ไหมเออที่แบบซามูไรญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยอ่า เฮ้ยเอาดาบออกแบบนี้เดี๋ยวไปขโมยดาบนะดาบมันมีชีวิตจิตใจหรือเปล่าเราไปหยิบมันเนี่ยมันแทงเราตายธาตุน้ำก็ดูดีนะไหนดูธาตุไฟดิ อืม โอเคก็ถือว่าเป็น ร่างที่ดีนะคือเปรียบเทียบกับร่างปัจจุบันได้เลยนะอันนี้ซีกวอลเนาะถึงแม้จะเก่าแล้วแต่ก็เทียบกันได้โอเคเลยนะ <laughs> อันนี้ก็มาเป็นจิบิเลยนะอ่าดูดีอ่ะชอบชื่นชอบมาก ธาตุแสง อืมอันนี้ธาตุแสงแล้วก็ธาตุมืดเอ้ยตัวนี้สิ อืมโอเคก็ใช้ได้ครับถ้ามาก็คงซื้อแน่นอน แต่โหซีซั่นสิบแปดตอนนี้ยังดราก้อนไนท์ซีซั่นเก้าโอ้โหอีกกี่ซีซั่นวะน่ะคูณสองไปนะ ห้าปีไม่รู้จะมาหรือยังเหอะอ่ะบีสไรเดอร์ร่างที่เป็น RTA จะเป็นร่างนี้อ่ะโอเคนะแต่ก็ซื้อร่างอื่นก็ได้นะดูดูหน้าหวั่นเกรงที่สุดนะฮะดูเป็นมังกรเลยธาตุที่คนน่าจะต้องใช้มากสุดก็คงจะเป็นธาตุไฟสินะ อืมชึบอ่าใช้ได้เลยไหนลองดูร่างคนดิ โอ้ร่างคนนี่เข้มมากนะปึ๊บอ่า ร่างคนเออ ธาตุลม ชึบ ร่างคน เออดูดีใช้ได้เลยเฮลเลดี้โหมีร่างเยอะจัง แต่ว่าแต่ละร่างนี่คล้ายๆกันเลยเนาะ โอ้ดูหน้าตาคือมันเป็นร่างแบบว่าออกแบบมายุคแรกๆอะฮะแบบแต่ละร่างนี่หน้าตาไม่ต่างกันเลย อาจจะมี RTA ที่แบบดูดีสุดขึ้นมาอันเดียวแล้วหลังจากนี้ก็ไม่มีอีกแล้วเพราะเห็นว่ามันแบบทำมาเยอะแล้วก็คงไม่ทำอีกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เออร่าง RTA ดีมากนะเออธาตุลม อยากได้อ่ะ คือผมปั้นมาแล้วแล้วใช้แล้วแต่ว่า RTA นี่อีกชาติแปด อีกแปดชาติถึงจะได้โอ้ยอยากได้มากอันนี้คือโคตรดูดีไหนดูธาตุอื่นดิธาตุน้ำเหมือนจะเปิดได้มาปะถ้าจำไม่ผิดเอออ๋อ เออเอ้ยไม่ได้สิผมเหมือนมันจะเลือกเลือกสามตัวแล้วผมไม่ได้เลือกตัวนี้ปะจำไม่ได้แล้วนะ <laughs> แล้วก็ธาตุไฟ อืม โอเค ดูดีเลย อ่ะธาตุแสงดิ อืมธาตุมืด อืม ชอบมากอันนี้อยากได้มากคือ เออเป็นสาวแบบ สาวสงครามเมื่อไหร่จะได้แลกเมื่อถามจริงอืมดูอิดนี่คือดีมาตั้งแต่ร่างแรกแล้วนะคือผมชอบร่างแรกมากเลยมาดู clean clean ดี เฮ้ยแต่เดี๋ยว RTA สิ RTA จะเป็นของร่างนี้นะ เข้มจัด ดูเป็นหินเลยนะเออสีสีนี้ก็ดูน่าจะเข้าสุดละมั้งเพราะมันแบบดูเป็นหินดีอย่าผวนอ่าร่างอื่นสิอืมอันนี้ก็เป็นดูเป็นคริสตัลนะฮะสีสีฟ้าเออก็ได้นะสีฟ้าดูเป็นคริสตัลดิอ่าอันนี้ก็เป็นดูเป็นหินลาวาเนาะก็ถือว่าเป็นอีกตัวที่ limited ของ ไอ ดี ผมนะ เอ้ยสังเกตดีๆนะหินพวกนี้เป็นหินอ่าหิน rune นะเมื่อกี้เออออทาเคิลเนี่ยถ้าผมไม่ทำคลิปผมไม่รู้ว่ามี RTA ด้วยเนี่ยเออนี่คือร่าง RTA นะฮะ ตอนแรกก็นึกว่าร่างขายอ๋อร่าง RTA นี่เองอ่าร่างนี้กดง่ายหน่อยมันมาเป็นตัวแรกเลยอันนี้ธาตุแสงอ่ะใครมีก็คงจัดเรียบร้อยแล้วแหละ อืมธาตุลม ไอ้เหี้ยมันจัดไม่ได้มันเป็นรางวัล RTA ไหนตัวหลังๆเนี่ยอย่าไปคาดหวังซื้อเลยฮะมันซื้อไม่ได้อีกนานมากฮะต่อไปไพโอเนียมันเหมือนโผล่มาจากเรื่องอื่นยังไงก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> เออ มันมันเนาะไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะอ่าธาตุไฟธาตุน้ำ เออธาตุลมธาตุแสงธาตุมืดคือดูดีมากจริงๆดูดีมากดูดีใช้ได้เลยอ่ะลองเทียบกับร่างอื่นดิเออเนี่ยเนี่ยโอ้อันนี้ดูดีมากอันนี้ผมซื้อธาตุน้ำมาแล้วนะ แล้วก็ อะไรที่เป็นจิบิเนี่ยเอาหมดนะ <laughs> โอ้ยเข้มไปไม่เอาใครชอบชอบไปผมไม่เอาผมเอาร่างน่ารัก <laughs> ผมเอาจิบิผมไม่เอาเข้มเว้ยอ่ะคิเมล่าอันนี้เป็นร่างที่สองแล้วนะฮะอ่ะดูได้ตามระเบียบแต่เคยดูไปแล้วแหละก็สวยโอ้ร่างมืดนี่คือน่ากลัวมากอะเนาะดูดิโหน่ากลัวจัดดูแตกต่างจากธาตุอื่นชัดเจนเลยอะคุณรู้สึกเหมือนผมไหมร่างอื่นมันดูไม่น่ากลัวขนาดนั้นน่ะมันดูแบบ light ดูแบบ เด็กน้อยอะแต่ดูธาตุมืดโอ้โห โคตรน่ากลัวคือแบบโอ้โห สุดยอดอันนี้คือสุดจัดใครมีนี่คือแบบคือคุณเก่ง <laughs> ใครมีคือคุณเก่งเนี่ยโอ้โหยิ่งเป็นร่างท้ายๆอ่ะ RTA โคตรเดือดนะฮะคนได้เนี่ยคือเก่งมากอะบอกตรงคือผมไม่มีทางได้แน่นอนนะถ้าเกิดแบบตามซีซั่นเนี่ยอันนี้เป็นองค์เมียวจิร่างสุดท้ายแล้วเป็นองค์เมียวจิยุคใหม่ผมมีแต่ผมไม่ค่อยอยากซื้อเท่าไหร่เพราะว่าร่างเดิมมันดีอยู่แล้วฮะส่วนตัวรู้สึกว่าร่างเดิมอ่ะมันสวยไม่พอแล้วมันก็คงคอนเซปต์ความเป็นองค์เมียวจิด้วยฮะ เออ ผมเลยแบบเวลาจะซื้อร่างอื่นเนี่ยมันมันมันก็สวยแหละแต่มันไม่ใช่องเมียวจิอะคุณ นะเออร่างแรกมันดูดีสุดแล้วมันก็คงคอนเซปต์ด้วยมันอะไรด้วยเอออันเนี้ยอ่ะก็ก็สวยฮะเออร่างนี้ก็สวยดีแต่มันชายหาดอะคุณนะถ้าคนจะชอบเขาก็เอาหมดแหละแล้วก็ร่างสุดท้ายก็คือเป็นนางฟ้าไซบอร์กนั่นเองนะยังไม่มีคอสออกมาให้เห็นกันแต่ก็คงน่าจะมาเร็วๆนี้นะฮะใครชอบก็ต้องตีกันแล้วแหละเพราะว่า ซีซั่นยี่สิบหกตอนนี้มีให้ซื้อซีซั่นเท่าไหร่แต่ก็ไหนซีซั่นเก้า oh my god ยี่สิบหกลบเก้าแปดสิบเจ็ดซีซั่นคูณสองไปฮะเพราะว่าคอสมันจะมีระยะเวลาสองคอสใช่ไหมสิบเจ็ดคูณสอง สามสิบสี่ซีซั่นโอ้โหแล้วซีซั่นนึงก็อยู่ประมาณสามเดือนปะ สามถึงสี่ เดือนนี่แหละอาตีสมมุติว่าสามเดือนเลยอะอย่างน้อยเลยคูณไปสามหนึ่งร้อยสองเดือนหารสิบสองมันจะเป็นปีใช่ไหมอาหารสิบสองไปฮะแปดปีถึงจะได้แลกคอสนางฟ้าไซบอร์ก oh my goodness เฮ้ยเป็นไปได้นะมัน anniversary เก้าปีไปแล้วนี่อีกแค่ครึ่งเดียวนะเดี๋ยวก็จะได้แล้ว <laughs> โอ้ยตายอย่าไปหวังเลยคุณถ้าอยากได้จริงๆนะก็ต้องอัปเกรดตัวละครน่ะเออกำตังซื้อพงซื้อแพ็คนะเออไปจ้างคนช่วยเล่นแล้วก็ตี RTA ให้ได้ดาวแดงนะคุณอย่ามาคาดหวังซื้อเลยโอ้แปดปีก็หวังว่าพวกเราจะได้เจอกันนะฮะในวันที่ไอ้คอสนางฟ้าไซบอร์กนี่ออกวางขายถึงตอนนั้นเนี่ยไม่รู้ผมไปอยู่ใต้ต้นมะม่วงแล้วป่ะเนี่ย